วะ อุ้ยเห็นตัวแล้วครับละแต้มแรกพี่น้อง มันมันมันแต้มแรกแม่ไข่เลยครับ ปาด แต้มสองพี่น้องมาแล้วจ้า นี่ครับ แต้มสองแต้มสอง โอ้นี่ดิ เฮ้อ ใส่น่ารักอีกแล้ว <laughs> นี่ครับ ใส่น่ารักนี่ก็เหมือนจะมีอาการ ดึงเข้าไปใน ที่ข้างในผลครับ อยู่บ่ ดึงไปของซื่อ ใส่ละ โอ้นี่เห็นตัวเหรอ เห็นตัวแล้วจ้า อีกหนึ่งตัว ตัวงามตัวงามพี่น้อง เก็บครับ อุ้ย ครับผมก็สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีพี่น้องยามเช้าๆครับผม เจอกันอีกแล้วเนาะ กับบรรยากาศยามเช้าครับผม ฝนตกตั้งแต่มื้อคืนเลย นะครับ ก็ มื้อนี้นะครับพาพี่พาน้องว่าสิมายามเบ็ดปลากดอีกคือเก่าครับผมพี่น้อง บ่ได้ใส่ให้พี่ให้น้องเบิ่งคือเก่าล่ะครับมาค่ำ <laughs> ก็ ตอนนี้อยู่กุดตลาดยาวคือเก่าล่ะครับผมพี่น้อง เพียงแต่ขยับหม่องใส่ไปเรื่อยๆนะครับ หม่องใดใส่แล้วก็ขยับนะครับขยับไปตามต้นพือ นะครับ ช่วงที่ผมใส่แล้วงวดก่อนก็นี่แหละครับ นี่ อู้หนึ่งยาวตั้งแต่พุ่นมาครับ มาจุดนี่แหละ มื้อนี้ก็สิเป็นทางนี้ครับผมไป เนาะ ช่วงนี้ก็เป็นเบ็ดปลากดไปก่อนเด้อพี่น้องทางหน้าบ้านผมบ่ค่อยมีน้ำบ่มีเลยแหละนะครับเพิ่นได้สูบน้ำจากหม่องนี้ล่ะขึ้นไปหาหน้านะครับ สูบเป็นสองอาทิตย์แล้ว เนาะ เอา สูตรเหยื่อกับหนังหมูคือเก่าพี่น้อง สูตรเหยื่อหนังหมูหมักคือเก่านะครับ ฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนบ่ฮู้ว่าสิเป็นจั่งใดเนาะ ไปเดี๋ยวไปติดตามเบิ่งครับผมสิคือบ่ลอยหลังคือเก่าครับผมบิดปอมลอยหลัง ไปครับ ลุยกันครับ น้ำกันลดพี่น้อง เบ็ดลอยหลังคือเก่าแหละครับ สิเป็นจั่งใด หลังแรก หลังแรกหลังแรก โอ้ยมีอาการอยู่ครับแต่บ่เอา ลากไปอยู่ น้ำมัน มันหลุดหลายครับผม น้ำหลุดหลายเนาะ พุ่นนะใส่สับลากไปพุ่นแล้วพี่น้อง <laughs> ขาวเห็นบ่ ขาวโพลนเลย บ่มีน้ำทางหน้าให้ใส่ดอกครับ เบ็ดคันนะ เล่นปลากดไปก่อนครับช่วงนี้ ต้มแซ่บคือกัน <laughs> ฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนบ่ฮู้ว่าสิเป็นจั่งใดครับเมื่อคืนฝนฝนดีอยู่ กำลังมาตกนี่แหละ หลังนี้ หลังนี้เบ็ดอยู่ไหน บ่ถือครับ ไม่โดนไม่โดน โอเคครับผมพี่น้อง เดี๋ยวถือหลังใดคือเก่าแล้วครับผมเดี๋ยวถ่ายเบิ่งพุ่นนะคันแนมเห็นเนาะขาวจูนพูน ยาวไปพูนพุ่นแหละ นะครับ ถือหลังใดก็สิถ่ายเบิ่งเนาะพี่น้อง อย่ามาได้ หกเจ็ดหลังพี่น้อง หลังนี้ดึงครับ เนี่ยปกติผมสิพาดเชือกมาไว้หม้องนี้ หลังนี้ดึงออกมาจั่งซี้ คือว่า อุ้ยเห็นตัวแล้วครับละแต้มแรกพี่น้อง มันมันมันแต้มแรกแม่ไข่เลยครับ ปาด แม่ไข่เกือบหลุด นี่ครับ ตัวสวย โอ้โห ตัวสวยครับตัวสวย อืม ปลากดตัวงามแม่ไข่ โอ้ โซนนี้มันสุดยอดอยู่แล้วครับ แม่ไข่ แต้มแรก ไปไปกันต่อพี่น้อง ฝนกับท่านเศร้าตกดีบันได นี่เหมือนมีอาการครับเบิ่งเกี่ยวแบบ พันแน่นตึบ ออกกัน จึบอยู่ใส ออกมานะ อยู่ใส โอ้ อยู่ใส ไปพันกันยัง ฮึบ โอ้ ตายอีกแล้ว แต้มสองพี่น้องมาแล้วจ้า นี่ครับ แต้มสองแต้มสอง พันเสน่ห์เลย นี่ ช่างแทนตัว เหลือบ แม่งเอียงผมกับบ่จักเด้บ่ฮู้จัก อย่าถึกโดนแล้วครับแต้มสอง ลงไป อือฮึ โอเคครับผม ติดตามกันต่อพี่น้อง เหลืออีก หลายอยู่ <coughs> หลังนี้ครับผม มันเกี่ยวไปดึงอีกแล้ว อยู่บ่ เกี่ยวไปดึง น้ำตื้นๆ ใช่ละ เบนฮอต โอ้ยบ่อยู่ เกี่ยวไปติดครับ หลังนี้ครับผม ปลายสายมัน เกี่ยวกับมาหมองเก่า ถือบ่ มันเกี่ยวอยู่ข้างล่างคุณครับ ใช่ละ ขึ้นมา โอ้ <laughs> บักจิ๋ว ไปพันอยู่ข้างล่างครับ นี่ตัวนี้คือหลุดว่ะ นี่ครับบักจิ๋ว เก็บคือเก่า เล็กใหญ่เก็บหมดครับ ไม่ อืม นี่ครับ <laughs> ใส่จิ๋ว ไป ลุ้นติดตามกันต่อพี่น้อง หลังนี้เหมือน จะพันครับผมพันเข้าไปข้างในโอ้นี่ดิ คือ ใส่น่ารักอีกแล้ว <laughs> นี่ครับ ใส่น่ารัก ใส่น่ารัก โอ้คือ คือโซนแรกเนาะ ถือตัวงาม ยังเหลือเหยื่ออยู่ครับผม เหยื่อผมซื้อมานี่มาเฮ็ดนี่ รอบหนึ่งก็ใส่ได้ตั้ง ห้ารอบคิดเป็นหลังก็ห้าร้อยหลังบุญละครับ ใส่น่ารักมาหนึ่ง โอเคเก็บ เสียงกบนี่ท่ามกับห่วงดีเลยฝนลิ่นๆครับผมพี่น้อง คุณนะ เสียงมันนะ เบิ่งน่ะเสียง เอาลุ้นกันต่อพี่น้องยามเบ็ดปลากดเฮา <laughs> โอ้ยปักเงียงแท่งขาครับ <laughs> เจ็บนิดหน่อย พี่น้องหลังนี้ก็เหมือนจะมีอาการ ดึงเข้าไปใน ข้างในพุ่นล่ะครับ อยู่บ่ ดึงไปของซื่อ ใส่ละ โอ้นี่เห็นตัวเหรอ เห็นตัวแล้วจ้า โอ้ พันแบบไหนวะ พันแบบไหนนี่ ขอก่อนอันดับแรก ไม่ ออกไป ออกแล้วครับ <laughs> ตื่มมาอีกหนึ่ง เครื่องใน ออกมาน้ำเบียด นี่ครับ ตัวสวย อีกหนึ่งตัว ตัวงามตัวงามพี่น้อง เก็บครับ ใส่สีเมือดแล้วล่ะพี่น้องเลยประมาณยี่สิบได้อยู่ครับหัวกองใหม่นั่นก็เบิดแล้ว เอาติดตามกันต่อพี่น้องโซนนี้น้ำเลิกดีอยู่ มหันน้ำตื้นครับผมห่าง ป่ามันห่างครับน้ำมันตื้น หลังนี้ครับพี่น้อง เสือกพันขึ้นทั้งเทิงเกี่ยวไปอยู่ทั้งเทิงฝั่งหมุนเป็นยังไง ฟึบ โอ้ย ตัวแรกของ ที่บ่ตายครับพี่น้องตรงนั้นตายเอา เติมมาอีกหนึ่งแต้มครับโซนนี้ เออ หนึ่งแต้ม หนึ่งตัวหนึ่งแต้ม ใส่น่ารักคือเก่าแล้วครับ นี่ <laughs> เก็บ อืม เกือบหลุด โอเคติดตามต่อพี่น้อง ไป เบิดแล้วพี่น้องเบ็ด เหลือสองหลังเนี่ย แต่หลังนี้เหมือนดึงเข้าไปข้างในครับ เป็นยังไง จึ๊บจึ๊บโอ้ยยังบ่ตายหรือเปล่าก็ดึงสู่ตึกตึกอยู่ ตึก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  ออกมาออกมา โอเค นี่ครับ ตืมตืมกันมา <laughs> ไม่ ปักมือดีแท้ ปักถุงมือ ปึ๊บ โอเค นี่ครับเติมเติมกันมา เล็กใหญ่เก็บให้หมดครับผม ปลากด ปลากดเหลืองน้อย เก็บครับ เอาครับพี่น้องก็ เดี๋ยวไปสรุปผลงานนำกันทั้งเทิงพี่น้อง ปลา โซนนี้รู้สึกว่าจะห่างครับผมอาจจะเป็นเพราะว่า น้ำมันลดนะครับจาก ครั้งก่อนที่ผมมาใส่เนาะ น้ำมันลดลงนะครับก็ ห่างแล้วก็ตัวน้อยครับผม โอเคเดี๋ยวจังไดเฮา ไปสรุปผลงานทั้งเทิงนำกันเนาะ นะครับ <laughs> ที่ได้หลายส่ำใดนะครับ ไป ไปเลยครับผม <coughs> อันพี่น้อง นี่แหละผลงานเฮานะครับ ก็ <laughs> ห่างครับผมมื้อนี้คลิปนี้เนาะเห็ดหลุดไปตัวหนึ่งพี่น้องตัวน้อยๆอืม ก็สิประมาณนี้ครับผมผลงานมื้อนี้ น้ำลดหลาย นะครับ ถ้ารวมตัวหลุดไปก็สิเจ็ดตัว เสียดายอยู่นะครับ ประมาทเอง <laughs> เอามีแม่ไข่งามๆสองตัวสามตัวอยู่ครับ ได้ต้มหน่อยๆอยู่เนาะ สูตรเดิมแล้วครับพี่น้องสูตรหนังหมูหมักเฮา หากินเลาะบ้านไป นะครับ ออกจากบ้านมาก็บ่ บ่ไกลปานใดนะครับโลนึงนะครับก็เป็นกุดตลาดยาว นะครับโอเค นี่เนาะ ฝนคือสิตกมืดมือแล้วพี่น้องมื้อนี้ ครับผม เอา เบิ่งครับ รอบก่อนใส่นี่ละ สึกตัวใหญ่ดีอยู่นะครับ รอบนี้ไม่ใช่ทางพี่ ก็ อาจจะ ฝนตกหรือเปล่านะครับหรือว่าน้ำลดก็บ่จักครับผม ก็พอได้มาต้มอยู่ เอาครับผมพี่น้องคลิปนี้ก็คือสิได้ไว้ส่ำนี้แหละครับพี่น้อง ก็สิได้ลำลาพี่น้องไปเนาะ จังใดก็ ฝากพี่น้องนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดติดตามครับผม ถ้ารุ่นถ้ายามถ้าเบิ่งนะครับว่าผมสิไปออกหมายทางใดอีกเนาะคลิปหน้า อาจจะมาหม่องเก่านี่แหละครับ <laughs> ถ้าเบิ่งนะครับติดตามไว้นะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผม บ่อยากมานปานใดเนาะเออก็พอได้ต้มหน่อยครับผม เดี๋ยวจังไดมาพ้อกันคลิปหน้าครับผม คลิปนี้ก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ